สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดูดับ 10 บนขั้นเทพคู่คี่นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ดับ 10 บน 4 สูตรหลักของเรานะครับ ต้องบอกว่าดับ 10 บนขั้นเทพ หลุดท่านผู้ชมนะหลุด ส่วนดับ 10 บน 4 สูตรหลักผ่านนะครับหลังจากงวดก่อนเขาหลุดงวด ก่อนหน้านั้นเขาหลุดงวดล่าสุดก็ผ่านนะครับ แต่ว่าดับ 10 บนขั้นเทพเพิ่งหลุดนะครับปี 68นี่เขาเพิ่งหลุด ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าสูตรนี้นะท่านผู้ชมนะ ในรอบ 2 ปีกว่านะที่ผมใช้จริงนะไม่ได้ทำสถิตินะสูตรนี้นะเป็นสูตรที่ผม ใช้จริงนะ ประมาณ 2 ปีแล้วนะครับสูตรนี้นะปี 66 ไม่หลุดเลย 24 งวดนะ ปี 67 หลุดอยู่ประมาณ5งวดนะถ้าจำไม่ผิดนะท่านผู้ชมนะแต่ว่า สูตรนี้เวลาหลุดแล้วท่านผู้ชมนะต้องจับตาดูให้ดีว่าเขาไม่เคยหลุดซ้ำเลยนะในรอบ 2 ปีกว่าๆที่ผมใช้สูตรนี้มานะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานี่เน้นมากแล้วก็หลุดด้วยท่านผู้ชมนะก็ไม่เป็นไรเรามาดูงวดนี้หลุดแล้วไม่หลุดซ้ำนะสูตรนี้นะ ในรอบ 2 ปีกว่านะท่านผู้ชมนะย้ำนะ ก็เรามาดูกันทีครับว่า เขาจะเดินต่อไหมนะ สูตรนะครับสูตรที่1นะใช้12บวกหน่วย2บวกหน่วย4ผลลัพธ์จะเท่าไหร่บวก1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 นะครับ สูตรที่2นะครับใช้ร้อยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วย3นะครับ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก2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 นะครับ ก็สถิตินั้นก็ตั้งแต่ใช้มานี่52งวดแล้วท่านผู้ชมนะ52งวดแล้วนะครับ ก็ผมจะเอาสถิติตั้งแต่ หน้านี้เลยนะตั้งแต่งวดที่36มานะครับเพราะว่าสถิติมันยาวนะ ก็เรามาดูกันนะครับนี่เป็นดับนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายวิธีการทำนะครับ สถิติก็เนี่ยครับ ก็เดินดีนะท่านผู้ชมดับ2ถึง3ตัวนะสูตรนี้นะดับ2ถึง3ตัวเนี่ยครับดับ แล้วหลุดนะ เวลาหลุดแล้วเขาก็จะกลับมาเดินต่ออย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมนะ ยาวหลายงวดเลยแหละนะ เนี่ยครับ นี่ปี67นะครับ เนี่ยครับพอมาถึงงวดนี้งวดสุดท้ายของปี67มาหลุดอีกท่านผู้ชมนะแต่ก็ไม่หลุดซ้ำนะครับเวลาหลุดแล้วเนี่ยเห็นไหมมาดูนะทีนี้เราจะมาเริ่มปี68เลยงวดต่อไปเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยครับ นี่งวดแรกของปี68นะท่านผู้ชมนะ ก็ดับ2ตัวดับ2ตัวมาเดินดีมากนะ ไม่หลุดนะครับเนี่ยครับ ดับมาโอ้โห1 2 3 4 5นะ5งวดดับ3ตัวด้วยท่านผู้ชมนะ แล้วมางวดนี้ท่านผู้ชมมาดูกันนะงวดนี้เป็นงวดที่52นะครับ <coughs> งวดนี้เป็นงวดที่52นะ เราให้ดับ4 6 8นะครับ ผลรางวัลนะท่านผู้ชมออก5 6 3นะ ผลรางวัลออก5 6 3นะครับปรากฏว่าหลุดท่านผู้ชมเนี่ยครับ หลัก10คือ6นะครับ เราให้ดับ4 6 8หลุดเลยท่านผู้ชมงวดนี้นะ เนี่ยครับ จากทั้งหมด6งวดในปี68เพิ่งหลุดนะท่านผู้ชมนะ เพิ่งหลุดนะครับนี่หลุดเป็นงวดแรกนะ ผมบอกท่านผู้ชมแล้วว่าสูตรนี้นะสถิติ2ปีกว่าเนี่ยเวลาหลุดแล้วยังไม่เคยหลุดซ้ำเรามาดูกันว่างวดนี้เนี่ย เขาจะหลุดซ้ำไหมท่านผู้ชมเขาหลุดเนี่ยครับมันออก6นะ เรามาคำนวณงวดนี้กันท่านผู้ชมนะครับว่า มันจะเด่นตัวไหนนะท่านผู้ชมนะ มันจะเด่นตัวไหนนะครับ สูตรนะ สูตรที่1นะครับเดี๋ยวผมขอเขียน สูตรที่1นะครับ นี่ผมเขียนไว้แล้วนี่เดี๋ยวนะนี่บางครั้งก็ลืมนะ สูตรที่1 12บวกหน่วย2บวกหน่วย4 12หน่วย12ก็คือ2นะครับอันนี้2นะ12ก็คือ2หน่วย2ก็คือ7นะครับ2 7นะ2 7หน่วย4ก็คือ9นะครับ นี่ก็7บวก2ได้9 9บวก9ก็ได้8นะครับ8 9 0 1 2นะครับ ส่วนสูตรที่2นะร้อยบนก็คือ5หน่วยล่างก็คือ2นะครับ แล้วก็หน่วย3ก็คือ7นะ5บวก2ได้7 7บวก7ได้4นะเราก็บวกทีละ2แต้มนะครับ4 6 8 0 2นะครับ ก็เดี๋ยวผมเอามาเขียนนะท่านผู้ชม วิธีทำก็คือหาเด่นทั้ง2สูตรท่านผู้ชมแล้วก็หาตัวที่ ไม่มีใน2สูตรนี้เป็นเลขดับ10บนขั้นเทพนะท่านผู้ชมทีนี้ผมมาเขียนให้ท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพนะครับสำหรับ FC ที่เพิ่งกดติดตามใหม่นะท่านผู้ชมนะหรือท่านที่เข้ามาชมใหม่ๆนะ สูตรที่1นะ <coughs> ได้8 9 0 1 2นะครับ สูตรที่1ก็ได้8 9 0 1 2นะ สูตรที่2นะครับ ผมใช้สีแดงเขียนนะครับ4 6 8 0 2นะครับ4 6 8 0 2นะ วิธีการทำนะท่านผู้ชมเนี่ยครับเราหาตัวเลขที่ไม่มีในสูตรเด่นทั้ง2สูตรนี้มาเป็นดับ10บนขั้นเทพนะครับ4 6 8 0 2เลขคู่ไม่ใช่แล้วนะครับเลขคู่ไม่น่าจะดับแล้วสำหรับตามสูตรนี้นะ เพราะฉะนั้นเหลือเลขคี่เลขคี่มีแค่1กับ9เท่านั้นเลขที่ไม่มีนะก็คือ357ท่านผู้ชมนะ357นะครับ357 357เนี่ยท่านผู้ชมนะ ดับ10บนขั้นเทพ3ตัวคู่คี่งวดนี้ดับ357ดับเลขคี่ท่านผู้ชมนะ357ผมย้ำนะสูตรนี้2ปีกว่าผิดแล้วไม่เคยผิดซ้ำท่านผู้ชมเนี่ยครับเขาหลุด งวดนี้มั่นใจว่ายังไงหลัก10ท่านใดที่ชอบ357ต้องระวังนะท่านผู้ชมนะ งวดนี้ดับ10บนขั้นเทพดับเลขคี่ดับ357 357ผมมั่นใจว่าดับเอาอยู่ท่านผู้ชมเพราะผมเอาไปเทียบกับหลายๆสูตรที่ดับ10ผมที่ดับ10บนอีกหลายสูตรนะท่านผู้ชมนะ ไม่ใช่แค่นี้นะ ก็เมื่อคืนก็นั่งคำนวณดับล้วนๆเลยเมื่อคืนนี่นะครับโดยเฉพาะดับ10นี่ก็ไม่ต่ำกว่า30สูตรนะผมย้ำนะ ดับ10งวดนี้เนี่ยที่ผมคำนวณนี่ยังไม่เสร็จนะท่านผู้ชมเหลืออีกประมาณ20กว่าสูตรสำหรับดับ10อย่างเดียวนะ ดับ10บนอย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะเหลืออยู่ประมาณ20สูตร20กว่าสูตรประมาณ25สูตร คำนวณไปแล้วประมาณ31 31 32สูตรนี่แหละประมาณนี้ <coughs> ส่วนใหญ่นะครับ357หลัก10ดับเยอะเลยท่านผู้ชมไม่น่ามานะเมื่อเทียบกับดับ10บนขั้นเทพแล้วท่านผู้ชมคิดว่าเอาอยู่นะตามความมั่นใจส่วนตัวแล้วก็ตามสูตรของผมนะทีนี้ท่านผู้ชม เรามาดูดับ10ท่านผู้ชมนะ เรามาดูดับ10บน4สูตรหลักนะเนี่ยครับ ดับ10บน4สูตรหลักนะ งวดที่ผ่านมาก็ดับเอาอยู่ทั้ง4สูตรหลังจากเขาหลุดมา2สูตรนะครับงวดก่อนหน้านะเรามาดูสถิตินี่เป็นหน้าที่1นะผมก็เอามาให้ชมยาวๆเลยนะครับเพราะว่า ผมได้ทำสถิติไว้แล้วนะครับนี่ดับ10บน4สูตรหลักทั้ง4สูตรที่เป็นสูตรเก่าใช้มาหลายงวดแล้วนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ เฉพาะหน้าที่1นี่34งวดนี้ยังไม่หลุดนะ เนี่ยครับ จนถึงงวดที่34ท่านผู้ชมนะ สูตรนี้ยังไม่หลุด ทีนี้ผมก็จะขึ้นหน้าใหม่นะครับเรามาขึ้นหน้าใหม่กันเลยนะ เนี่ยครับเป็นหน้าที่2นะครับท่านผู้ชมนะ สูตรนะครับ เรามาดูสูตรกันนะท่านผู้ชมใช้สูตรที่1นะใช้หมื่นบวก3นะสูตรที่2 10บนคูณ2บวก5สูตรที่3 100บนบวกหน่วยล่างคูณ3นะครับ แล้วก็สูตรที่4นะ10บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างแล้วก็บวก7คงที่นะครับ สูตร1สูตร2สูตร3แล้วก็สูตรที่4ท่านผู้ชมนะสถิติเยอะเดินยาวมากเรามาดูนะ งวดนี้เป็นงวดล่าสุดเป็นงวดที่41ท่านผู้ชม ผลรางวัลนะออก5 6 3นะครับนี่ท่านผู้ชมเรามาดูนะตั้งแต่งวดที่34มาเนี่ยครับ มาจนถึงงวดที่41เนี่ยครับไม่หลุดเลยมาหลุดงวดหน้าก่อนหน้าเนี่ยท่านผู้ชมที่ออก894นะหลุด2สูตรเลยเนี่ยครับ9เนี่ยครับหลุดครั้งแรกในรอบ40งวดนะเพิ่งหลุดผมก็เลยมั่นใจว่างวดเนี้ยดับ4งวดก่อน งวดล่าสุดนี้ดับ4ดับ3ดับ0ดับ5ผมก็มั่นใจว่ายังไงก็ดับเอาอยู่ปรากฏว่าออก5 6 3นะครับ หลัก10ของเราก็คือ6นะออก6นะครับก็ ผ่านทั้ง4สูตรเนี่ยท่านผู้ชมผ่านนะครับ ผ่านหลุดแล้วไม่หลุดซ้ำนะอันนี้หลุดแล้วไม่หลุดซ้ำเนี่ยครับ2สูตรนี้นะ ผมบอกแล้วว่าไม่หลุดซ้ำนะเขาเดินยาวท่านผู้ชมนะเขาเดินยาวแล้วเพิ่งหลุดก็ผมก็เลยมั่นใจว่ายังไงก็ไม่น่าจะหลุดซ้ำก็กลับมาเดินต่อแล้วนะครับทั้ง4สูตรนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวใส่สีหน่อยนะครับจะได้ดูง่ายๆนะ ก็ผ่านหมดเลยท่านผู้ชม ผ่านหมดนะ ทั้งสี่โอ้ปากกาหมดแล้วปากกาสีหมดแล้ว ผ่านทั้ง4สูตรกลับมาเดินต่อแล้วนะครับท่านผู้ชมทั้ง4สูตรนี้นะงวดนี้ก็เรามาดูกันนะครับว่าจะได้ดับตัวไหนนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับสูตรที่ <coughs> 1นะให้เห็น สูตรนะครับเนี่ยครับ ใช้หมื่นบวก3นะครับสูตรที่1นะ เดี๋ยวผม ไม่เห็นสูตรไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมนะ สูตรที่1นะใช้หมื่นนะครับ หมื่นบวก3หมื่นก็คือ5 5บวก3 5บวก3ท่านผู้ชม5บวก3ได้8นะ ดับตัวแรกดับ8นะท่านผู้ชมสูตรที่2นะ10บนคูณ2บวก5 10บนก็คือ6 6 2 12ท่านผู้ชม2บวก5นะ5บวก2ได้7 สูตร2ดับ7สูตรที่3ร้อยบนบวกหน่วยล่างคูณ3ร้อยบนก็คือ5หน่วยล่างคูณ3หน่วยล่างก็คือ2 2 3เป็น6 5กับ6เป็น1นะดับ1สูตรที่4 10บน10บนก็คือ6บวก10ล่าง10ล่างก็คือ3บวกหน่วยล่างก็คือ2บวก7คงที่2บวก7ได้9 6บวก3ก็ได้9 7 8 9 6 7 8 9 9บวก9ก็ได้8นี่ท่านผู้ชม ดับ10บน4สูตรหลักงวดนี้ของเราดับสูตร1ดับ8สูตร2ดับ7สูตร3ดับ1สูตร4ดับ8ดับ8ถึง2สูตร ท่านใดที่ชอบ8หลัก10นี่ระวังอย่างสูงเลยนะ สูตรข้างนอกผมนี่ดับหลัก10 8นี่ประมาณ โอ้ท่านผู้ชมเยอะมากมาเป็นอันดับต้นๆเลยนะหลัก10งวดนี้นี่ใครชอบเลข8นี่ระวังมากๆนะ ผมฟันธงเลยว่า8ไม่มาหลัก10ท่านผู้ชมนะ เพราะฉะนั้น8นี่ ใครที่ชอบ8ระวังมากๆนะท่านผู้ชมนะนี่เตือนด้วยความหวังดีเพราะสูตรผม ใช่อยู่บางครั้งมันก็หลุดนะอย่างงวดที่ผ่านมานี่ท่านผู้ชมแต่ว่างวดนี้นะท่านผู้ชม ตามสูตรของผมเพราะผมใช้เฉพาะหลัก10นี่ผมใช้ประมาณ งวดนี้ผมจะใช้ประมาณ50กว่าสูตรนิดๆประมาณ52 53สูตรไม่น่าจะเกินนี้นะ ดับไปแล้วนี่เฉพาะ8นี่เกินครึ่งไปแล้วท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นก็เลยมั่นใจว่าไม่น่าจะมานะ8หลัก10นะ7กับ1ก็มั่นใจว่าน่าจะเอาอยู่ท่านผู้ชม ดับ10บน4สูตรหลัก1 7 8ดับ3ตัวนะมั่นใจมากว่า เนี่ยครับ7ก็ตรงกับดับ10ขั้นเทพท่านผู้ชมนะ1ก็ ไม่น่าจะมานะ1ก็ไม่น่าจะมาหลัก10นะ1 7 8มั่นใจว่าเอาอยู่งวดนี้ท่านผู้ชมนะสรุปนะท่านผู้ชมนะดับ10บนขั้นเทพรวมกับดับ10บน4สูตรหลักของเรางวดนี้ดับ1 3 5 7 8 1 3 5 7 8ดับ5ตัวท่านผู้ชมนะ1 3 5 7เฉพาะเลขคี่นี่ดับถึง4ตัวแล้วท่านผู้ชมนะเหลืออยู่ตัวเดียวนี่ระวังให้ดีนะท่านผู้ชมเด่นเลขคี่1ตัวนะส่วนเลขคู่นี่8นี่ดับไปแล้วนะ ที่เหลือก็ดูสิครับว่าเดี๋ยวเราเก็บข้อมูลไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาประมวลตอนสรุปนะเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆท่านผู้ชมนะหาข้อมูล รวบรวมข้อมูลนำไปพิจารณากันก่อนนะครับ แต่ดับ10ขั้นเทพกับดับ10 4สูตรหลักงวดนี้ผมมั่นใจว่าเอาอยู่ท่านผู้ชมทั้งดับทั้ง5ตัวนะ1 3 5 7 8นี่ก็เป็นดับ10บนทั้งหมดในงวดนี้ท่านผู้ชมนะ ก็คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆนะท่านผู้ชมนะ ให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนทางช่องโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ